Yeah, it's fifty, A K A Ferrari F fifty. Break it down. I got a lot of living to do before I die, and I ain't got time to waste. Let's make it. You say you a gangster, but you never pop nothing. You say you a wankster, and you need to stop fronting. You ain't a friend of mine.
ไอสัตว์ไอสัตว์พ่อพ่อ สำหรับเมื่อกี้นะก็อย่าไปสนใจเลยมากนะ ผมมาแค่แบบว่า you know I'm trying to be fifty cent you know นั่นแหละกู เนี่ยนั้นเราก็ผมจะมาเล่นนะฮะอันนี้เล่นคลิปเพย์สักตานะผมนะสักตาหนึ่ง อ่ะ นะครับพอดีผมอยากจะหาอะไรลงช่องแบบขั้นระหว่างแบบยังไงคลิป ไอเนี้ยคลิป fifty cent ฮะ ไม่ใช่ดิคลิปไอเนี้ย เออคลิปแบบว่า คลิป Roblox สมองช้าเป็นบ้า คิดอยู่ไง อ่ะ โอเคคลิปเพย์ เดี๋ยวรอกูเป็น อาร์เกนใหม่นะผมอาร์เกนใหม่ เดี๋ยวรอเจอกันในเกมนะเพื่อนนะ เขาว่ากินเงินเขาว่ากินนมก่อนนอนมันดีนะ ผมก็คิดว่ามันอาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่า เรามองมุมนี้นะว่า เขาบอกว่าทานโปรตีนก่อนนอนเนี่ยช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย ซึ่งแสดงผมคิดว่ามันก็ เป็นอย่างที่เขาว่ากันนะ แต่แค่ เรื่องหวานเรื่องแบบแปรงฟันก่อนนอนหรือบ้วนบนปากนี่ก็อาจจะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้โหไอ้เหี้ยแมปดีเลยสัตว์นี่ แบบไว้นะผมไว้เป็น Sentinel นะผมนะเออ Sentinel ใช่ Sentinel ผมไม่ภาวนาเพื่อผมมานะตอนนั้น กูไม่ได้อ่านด้วยนะเออ Sentinel นะผมนะเหมาะเลยคราวนี้กูจะได้ใช้ skill นี้ skill ตรงนี้ skill ตรงนี้ skill ตรงนี้ อ๋ออ๋ออ๋อแหลกแหลกแหลกไอ้ยากูแม่งเปิดหลายแท็บเกินนี่แหลกเลยพี่อะ เอามันลงมาแล้ว Bro, come on, man. ASAP, man. Go B.
Spike planted.
เรียบร้อยกู เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันรอ รอทุกสิ่งลองทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะไม่ได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น แปวแปว แปวแปวแปว โอเคคิดเอาละเรียนรู้เรียนรู้ เรียนรู้นะในขณะที่เรากำลังแบบว่า
Spike down B.
กูน่าจะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นแทนหรือไม่ก็กว่าจะดีกว่านี้ดีกว่านี้หน่อย Steam Beacon down
Thirty seconds left. One enemy.
เชียโดน nerf อ่ะ โดน nerf อ่ะไอ้สัตว์ โดน nerf อ่ะไอ้เฮีย โดน nerf ของแท้
Last player.
โยโฮโฮโฮ
Ten seconds left.
Shoot กูนี่แม่งก็อินนะ เหี้ย
I belong.
อย่างว่าครับ
We all belong here.
ไอ้พวกยังไงพวกเนี้ยมันแบบว่ามัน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  ทำให้เราอินนะใช่ไหมคือถ้าคุณเอาคือคุณมองในแง่ดีนะของผมเนี่ยใช่ไหม เอาไปเป็นไงนานๆนานๆทีหรือไม่ก็แบบบางครั้งอะไรไหมไม่ไม่ใช่แบบ always ตลอดนะเออเนี่ยมัน มันก็แบบว่าทำให้คุณนั้นอันนั้นเหมือนกันนะ ใช่ไหม ทำให้คุณแบบดีอ่ะ
Wall set. Launching thorns. Rip and tear. My ultimate's ready. Flash placed. Not ready yet. Good hit. Flash trap destroyed. No more thorns. Thorns activated. Thirty seconds left. You will not kill my ally.
จะแม่งชุบเพื่อนไอ้สัตว์
Flash placed. Not ready yet.
มันเอาแล้วเพื่อน
Spike planted. Retrieving flash. Bring me the arsenal!
สัตว์กูน่าจะใช้คลาสสิกไอ้เหี้ย โอ้หัวดอกหักหักเลย แม่งพยายามตั้งนานหัวหัก เหี้ย อืม
Last player standing.
แม่งแล้วทีมกูก็แม่งยัดแม่ ฉลาดทุกตัวเหี้ยอาการเดียวกูไม่ได้เหี้ยทีมกู โอ้แม่ง ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ ต่อให้ทุ่มเท ด้วยใจก็ตาม ฉันทำด้วยรัก แต่เธอมองความรักฉันไม่ค่าบ้างไหม โอ้เยี่ยวันหลังถ้ากูซื้อเอารอแบบนี้กูควรต้องซื้อแบบลูกโม่ไอ้เหี้ยนี้เฟนซี่หรือสักอย่างนึงแต่ไม่ควรไอ้เธอทำอย่างเงี้ย
Placing wall trap. Launching thorn. Rip and tear. Blinding prep. Not ready yet. Retrieving flash. Flash placed.
Spike planted.
Not ready yet. Thorns are live.
One enemy remaining.
Someone defuse. โอ้เฮียกูน่าจะบอกตอนที่มันอันนั้นเนี่ย
A.
กูน่าจะบอกตอนที่แบบมันมีศัตรูเหลืออยู่สัก
Gotta go.
ตัวสองตัวนะ My bad เฮียอืม
Switching sides.
He says their bullets tickle.
Go, go, go.
Yo, what is it? What is it? What is it? สมุหนายก
I'm out of here.
For sure.
Gotta go. Now we wait. Rip and tear. Launching thorns. Retrieving thorns. Rip and tear. Flash placed. What? Not ready yet. Good hit. Not ready yet. Good hit.
Spike down B.
Gun here. Go, go, go!
Reloading.
Last player standing.
ทีมกูแม่งบุกซีบุกอะไรกันแบบเนี้ยแม่งคือพวกมึงสี่ตัวบุกกันไปทางนี้ทันเดียวไอ้อะ
Ingat ka. Don't get stabbed. Bad way to go.
ผมก็ไม่ได้จะว่ามันไม่ได้โทษตัวเองอย่างเดียวนะหรือโทษทีมอย่างเดียวแบบใช่ไหมนี่ผมก็อยากจะทีมไม่ใช่ผมคนเดียวอะในอะไรเงี้ย
Gotta go. Placing wall trap. Launching thorns. Thorns activated. Go, go, go. Rip and tear. Thorns activated. Blinding away. Not ready yet. Retrieving flash. There.
Wingman's gonna plant spike.
แล้วมึงดูกูยิงยาติดนะ
Last player standing.
แม่งไอ้สัตว์เซนเซชันจิบหายเลยเฮียเย็ดแม่มโคตรเซนเซชันอะไอ้สัตว์
Match point.
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
Yes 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 real for real
I'm out of here.
ชีวิตวันเวลาที่แสนที่แสนมีความสุขมันก็ทำให้ร้อนหายไปอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานหวานรอยยิ้มของเธอ
Launching thorns. Launching thorns. Th- thorns activated. Flash placed. Flash. Not ready yet.
Wall set. Retrieving flash. I have the spike. Wall tripped. There. Watching here.
แค่นีออนกู
One enemy remaining.
Down and out.
เออต้องเป็นอย่างงี้ฮะถ้าแบบบิมกูนี่เห็นไหมแม่บิมกูได้เรื่องได้ราวยันเนาะ
Control their choices.
ไม่ใช่แบบมีอยู่อืมนะนีออนเนี่ยไม่ได้ว่านะไอ้เฮียแต่แบบ bro you know have awareness man have some awareness you know learn to have some awareness you know game sense or shit you know but yeah.
Rip and tear.
Reloading.
Rip and tear. Thorns are live.
Smoke's down.
Thorns activated.
Dizzy's in here.
Blinding crack. What? Not ready yet. Placing wall trap. Blinding. Not ready. Good hit. Retrieving flash. There.
Spike down A.
Down you go. Launching smoke.
Reloading.
Open up the sky! Gunner.
One enemy remaining.
That's three.
Your pen.
thirty seconds left.
Reloading.
Say it pen.
Last player standing. Spike down A.
บีมกูรักมึง กูรักมึงไอ้เหี้ยบีมเย็ดแม่ม No you no me เหี้ยฮาบาตาอีกาลาฮาบาตาอีกาลา แม่งแม่งอุตส่าห์แบบเยอะอะฟิลถ้าเป็นไอ้นะ competitive ก็ overtime ได้เฮียได้ไหมอย่างนั้นนะ ใช่ไหม มันสุดยอดเนี่ย มันสุดยอดจังสุดยอดนะนะปอนนี้
Launching thorns. Rip and tear. Thorns are live.
อ้าว
Thorns are live.
อ้าวแห่งกูเนี่ย
Blinding crack. Not ready yet. Wall set. Blinding. Ha! Wall tripped. Futile. Retrieving flash. Flash placed. Not ready yet. Good hit.
Last player standing.
เย็ดแม่มันขึ้นไปข้างบนไอ้สัส
Down A.
ขึ้นไปข้างบนไอ้สัส
Thirty seconds left.
โอ้กู แม่งกูน่าจะ
Defenders win.
โอ้ทำไมกูรู้สึกเฟลนี่ เชี่ยกูรู้สึกเหมือนกูเป็นพวกเกมเมอร์ที่แบบ อะไรวะพอไม่ได้ พอแบบทีมทำไม่ได้ดั่งใจแล้วแม่งต้องมาแบบ you know เอออย่างนั้นนะ ทั้งที่มันก็จริงๆนะ ในโลกความเป็นจริงอะมันก็เป็นแค่เกมได้ไหมเฮีย นั่นแหละไอ้เหี้ยนะ ฉันแบกลูกทั้งใบคนเดียวไม่ไหวอะ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับก็ค่อนข้างอันเนี้ยหรือครั้งนี้ก็ก็อุตส่าห์นะครับ นี่แม่งกูทำไปถึงงานนี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด กดไลค์นะครับผม กด แชร์นะผมกดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณจริงนะขอบคุณจริงนะฮะที่อุตส่าห์ทำเช่นนั้นนะครับ ขอบคุณจริง เอ๊ะอย่างนี้ดิ ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จุงมือกัน เอ๊ะไม่ดิ ขวาก็มีคนจอง ขวาก็จุงมือกัน ฉันก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิม โอเค โชคดีไหมครับมึง ขอให้พวกมึงนั้น สำเร็จในหน้าที่การงานเลยในสิ่งที่มึงฝันไว้นะ เสียนะ กูไม่รู้ว่ากูจะตายวันตายพรุ่งนะเฮีย เพราะว่า คนเรามันก็ ตายได้ตลอดนะมึง มึงก็ต้องเข้าใจนะความจริง กูไม่ได้จะแบบว่า you know จังกงจังกูจักกะจูดิงปองงองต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 องจงกูจังกังจังกะจูดิปบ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  จ้ายิงจ้ายิงจ้ายิงจูมาจองเนาะปิงจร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 ิงกูส่งหน้ามีออแย่ส่งหน้ามีออแย่แอะแอะ ไปไปไปเรื่อยเมื่อกี้ไม่ขอโทษนะไปเรื่อยนะเพื่อนนะเออจริงๆทั้งคลิปอะทั้งคลิปไอ้เหี้ยตั้งแต่แบบเริ่มต้นมาที่กู fifty cent baby you a waste but you never did คือผมบอกว่าช่วงเนี้ยผมพูดสุดมันสั้นนะไอ้สิบห้าวิคือผมช่วงถือที่ผ่านๆมาเนี่ยผมชอบ ไม่ไงเหมือนกับพวกแรปเปอร์เนี่ยมัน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 ตอบสนองผมอะได้ไหม พวกแบบเนี่ย ปมของผมในอดีตนะนะ กูก็เลยแบบไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์นาเลย อย่านะเพื่อนนะจงเรียนรู้นะอย่าเป็นแบบผมนะ